การกาแฟทุกคนกาแฟริมน้ำบ้านชูใจ บ้านชูใจไข่อินทรีย์เรามาคาเฟ่เรามาร้านอาหารเขียวชอุ่มพุ่มสวัยพอเข้ามานะเราก็จะเจอบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติเลยเราก็จะเห็นน้องเป็ดเห็นปะเป็ดต้อนรับเลยเอาตูดต้อนรับอีกต่างหากเนี่ยน้องเป็ดต้อนรับ ที่จอดรถก็จะมีเยอะแยะ เยอะแยะมากมายหลายที่ ด้านในและด้านนอกสวัสดีจ้าทุกคนเพกต้าไปทำธุระในเมืองระยองหลังจากทำธุระแล้วไปร้านกาแฟริมน้ำบ้านชูใจดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มเพิ่มพลังงานไปกินข้าวด้วยกด จี พี เอส ไปที่กาแฟริมน้ำบ้านชูใจบรรยากาศดีมากไม่เคยรู้จักนะเพราะไม่เคยไป นี่มาดูน้องเป็ดกันก่อน น้องเป็ดกำลังว่ายน้ำด้วยทุกคน ว่ายน้ำหน่อยน่ารักจังเลย เฮ้ยน้องเป็ดน่ารักมาก อุ้ยน่ารักจริงอ่ะดูดิ
เออพันธุ์อะไรไม่เคยเห็น
เออพันธุ์อะไรอะทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ยใครรู้ว่าพันธุ์อะไรที่มี เขาจะมีผมข้างบนนะเป็นขยุมขยุมอะนู้เขาแต่ง แต่งผมหรือเปล่านะ ด้านหน้าก็จะเลี้ยงธรรมชาติธรรมชาติ มาเลยอยู่ระยองอยู่อำเภอเมืองระยองนี่เองนะกาแฟ อันนี้หนึ่งหนึ่งจุดแรกที่เราเข้ามา เราก็เห็นน้องเป็ดต้อนรับเรา น้องเป็ดน่ารัก บรรยากาศสุดๆร่มรื่น
อืมครัวบ้าน
ร่มรื่นมาก ได้ยินเสียงน้ำ ไปเราไป เราไปกันเถอะ แป๊บหนึ่ง กาแฟริมน้ำบ้านชูใจเขามีที่มาด้วยนะคือ ร้านเขาว่าเปิดวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหา สองห้าหกสอง วันนี้ปีหกแปด เดือนมกรา ยี่สิบหก ก็หลายปีแหละเขามีที่มาคือบ้านเขาว่าอยู่มานานแล้วแล้วเขาว่าปรับปรุงอะเนาะแล้วก็ทำมาเป็นร้านอยู่ธรรมชาติทุกคนสุดยอด ไอ้ นางแบบเรา
เมนูจ้ะเมนู
เออเดี๋ยวพาดูเมนู เคาน์เตอร์ร้านโอ้โหมีแต่ของน่ากิน อ่าบรรยากาศ ธรรมชาติมาก ธรรมชาติเนี่ยมีมีบ่อปลา เมื่อกี้พี่แรกให้อาหารปลาไปแล้วดูปลาปลาน่ารัก ปลาน่ารักปลาน่ารัก จะพาไปดูเป็ด
ขอเล่นหน่อยนะ
ไว้นี่ เห็นยังตัวเบอเริ่มเลย ตัวเบอเริ่มเลย ตัวเบอเริ่มเลยอาณาจักรน้องเป็ดน้องไก่ โอ้ยสวยงามเขียวขจี พระองค์พุ่มสวัย โอ้ ใครสนใจมากินเด้ออาหารหนักอาหารหวาน กาแฟ อืม ผักอินทรีย์ปลูกเอง อันนี้เรียกอะไรอ่ะ ฟัก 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 ส้มโอ ผัก โอ้ มีถั่วเขียวด้วยเนาะ มีหลายอย่างเลย มีถั่ว มีถั่วเขียว มะละกอ มีผัก มะเขือ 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 เขามีอาหารปลาด้วย นี่ มาให้อาหารปลาได้ด้วย สิบบาทเอง นี่คือต้นอะไรวะ ต้นอะไรใครรู้บ้าง ต้นอะไรใครรู้บ้าง มีดอกด้วย มีลูกอีกต่างหาก บรรยากาศธรรมชาติ สมาชิกของเรา ตอนนี้ให้อาหารปลาเลย ดูดีปลาเล็กปลาน้อย
ปลานิล
กินกันมุบมับมุบมับ ปลาอะไรหรอ ปลานิลหรอ ใช่หรอ
ใช่เราต้องให้ไกลๆนะมันสะบัดเรา
อ๋อ อุ้ยดูดี ปลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ไม่ได้สายแบบ
คาเฟ่นะ
กาแฟขนาดนั้น ไปเลย อย่างเยอะ
เทเลย
ปลานิล
โอ้ยเต็มบ่อ
ก่อนละ
โอเค หมดยังปะปิ๊ ชิงช้า ในซุ้มของเรา ร่มรื่นร่มรื่นจริงๆร่มรื่นจริงๆ
ไปร้านวันแล้วกลับบ้านเถอะ กลับกลับไปบ้านหอยไปนอนกันดีกว่า วันไม่มี
อยู่ริมน้ำเย็นมากอากาศดีมาก ได้ยินเสียงเป็ด กาบกาบกาบ โอ้ยเรือกันเป็นฝูง อ๋อว้าวว้าว มานะมามาชมธรรมชาติ เหมือนอยู่ในป่านะ บรรยากาศ มีลม จากน้ำ ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล มีชิงช้า มีชิงช้าทุกทุกทุกสถานี เอ้ยย่อยย่อยย่อย ย่อยอาหาร ดี ย่อยอาหาร โอ้ยจะหลับแล้วอิ่ม โอ้ยเย็นจังเลย มานะมานะอำเภอเมืองจังหวัดระยอง อาหารก็ มีเมนูให้เลือกเยอะแยะเลย ใครสายกาแฟใครสายอาหารใครสายโทสก็มาเด้อเบเกอรี่ก็มี ข้าวสารพัดเมนู อ่า ก็จะเป็นมุม ของฝั่ง ด้านหลัง ด้านหลังนะจ๊ะด้านหลังแล้วก็ที่จอดรถ ต้นไม้ห้องน้ำ สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เลี้ยงไก่ ของที่ร้านกาแฟ ดูไก่อ้วนแชร์ดูเห็นไหมไก่อ้วนเชียว ไก่อ้วนมาก เยอะแยะเลย ตรงนี้จะเป็นมุมน้องไก่รายล้อมด้วยต้นไม้ต้นไผ่ ไก่อ้วนมาก เห็นเป็ดไหมตรงนั้นก็จะเป็นเป็ด น้องเป็ดกาบกาบ แล้วก็มีห่านด้วยมีห่านด้วย ใครมาก็จะเจอมุม มุมทั้งน้องเป็ดน้องห่านน้องไก่นะจ๊ะ ท่ามกลางคาเฟ่ ช็อกโกแลตดูไบ เค้กมะพร้าว เคฟเค้กมะพร้าวอ่อน เค้กลอดช่องอุ้ยน่ากินอ่ะ เค้กชาไทยเอสเปรสโซ่ก็น่ากินเค้กส้ม คัสตาร์ดก็น่ากินน่ะอุ้ย โลลอดช่องก็น่ากินน่ะเอาไหม
ของเราคือแบบนี้นะ
เออมีแต่ของน่ากินบลูเบอร์รี่ กระต่ายบลูเบอร์รี่เห็นปะกระต่ายบลูเบอร์รี่เห็นปะ อัญชัน โอ้ย toast ดู toast toast ดูเมนูของร้าน โอ้เปิดมาก็เจอข้าวอัญชันปลาแซลมอนแล้วอะ
ลูกปลาหางนกยูงเต็ม
ข้าวอัญชันปลาแซลมอนน้ำพริกกะปิข้าวอัญชัน ยำปูขะยำปู อันนี้เราสั่งอยู่ ก็มีแซลมอน มียำอะโวคาโดแซลมอนย่างสปาเกตตี้ทั้งขี้เมาแซลมอนแห้งสปาเกตตี้แห้ง สเต็กด้วยมีสลัดยำสลัดอันนี้จะเป็นข้าวอัญชันนะ ข้าวสารพัดอัญชัน แล้วก็มีกะเพราปลากระพงกินกับข้าวอัญชันปลาทอดน้ำปลาน้ำจิ้มแจ่วมีข้าวอัญชันหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว ข้าวอัญชันกุ้งย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวผัดกุ้งก็มีกุ้งทอดกระเทียมคอหมูทอดน้ำจิ้มแจ่วก็มีข้าวอัญชันหมูกรอบ ผัดพริก เกลือโอ้โห ยำวุ้นเส้นอัญชัน กับปลาแซลมอน ข้าวอัญชันน้ำพริกปลาทู น้ำพริกอ่อง ข้าวอัญชันน้ำพริกอ่อง หอยจ้อปู โหอย่างเยอะอะเมนูเขา ยำมะม่วงกุ้งสโลง ยำคอหมูทอด ยำปลาทูสมุนไพร ยำสลัดไข่ต้มกุ้งชุบแป้งทอด ยำส้มโอกุ้ง ยำวุ้นเส้นอัญชันกุ้ง หน้านี้ก็จะเป็นเมี่ยงคำ เมี่ยงส้มโอ สารพัดเมี่ยงมี honey toast ด้วยค่ะ มีขนม มี honey toast มีไอติมบัวลอย แล้วก็มีไก่ป๊อปใส่ไส้กรอก ปอเปี๊ยะ เป็นไฟรายซาโมซ่า ขนมปังกระเทียม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะจ๊ะ เครื่องดื่มก็คือทั้งกาแฟชา อัญชัน นมสด มีทุกอย่าง ชาเขียวมัทฉะ อิตาเลียนโซดา ช็อกโกแลตโกโก้ ชากุหลาบก็มีนะ อ่ะ เหมือนกัน เมนูกับอเมริกาโน่ สารพัดอเมริกาโน่ อ่ะ จะกินแบบเข้มแบบ เข้มมากเข้มน้อยแล้วแต่ ไอติม อัฟโฟกาโต้ โอ้โห น่าลอง หมดละ นี่แหละเมนูเขา อ่า ดูเมนูวันนี้นะ ข้าวอัญชันน้ำพริกกะปิ กับแซลมอนย่าง อัญชันคลุกปู มีน้ำจิ้มมาด้วย จิ้มซีฟู้ด อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว อัญชัน กับหมู อ่า แต่ละจานจะไม่มีน้ำจะมีน้ำพริกไม่เหมือนกัน ยำส้มโอ กุ้งสด ยำส้มโอ กุ้งสด
อืมกุ้งตัวใหญๆ
กุ้งโอ้กุ้งตัวให่ญ่ๆเลย ดูเครื่องเครื่อง
อือหือส้มโอ
ว้าว
สวนเขาเองธรรมชาติ
สุดยอด มอคค่าร้อน อัญชันจ้า อัญชันมะนาวโซดา อเมริกาโน่
โอ้จอมันใหญ่บึ้กไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ
น้ำตาลสดนะจ๊ะ น้ำตาลสด กาแฟยามบ่ายกับน้ำตาลสด toast ฮ่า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 ดู toast เราโห ดูดีมากเลยอ่ะ กินกันสามคนนะเนี่ย กินกันสามคน เสิร์ฟเรียกเหรอ
แสงถึงจะดีอ่ะ
เราเจอร้านที่ประทับใจเราก็เอามาฝาก ใช้ได้นะ ต้นไม้เขาเยอะมาก